สวัสดีค่ะ Good afternoon. Post determiner คำที่อยู่หลังคำกำหนดนาม กลุ่มที่หนึ่งนะคะ ordinal นะคะคำที่อยู่หลังคำกำหนดนาม กลุ่มนี้เป็นคำบอกลำดับที่นะคะได้แก่ first, second, last, third, next, another ซึ่งอยู่อาจอยู่หน้า adjective ก็ได้นะคะประโยคตัวอย่างนะคะ He is the first foreign student in my class. เขาเป็นนักศึกษาชาวต่างชาติคนแรกในชั้นเรียนของฉันนะคะ She is the last person to apply for the job. เธอเป็นคนสุดท้ายที่มาสมัครงานนะคะโครงสร้างรูปประโยคก็ประกอบไปด้วย determiner บวก ordinal บวก noun นะคะแล้วก็อาจนำหน้า adjective ก็ได้นะคะ เช่นประโยคนี้นะคะ post determiner นะคะ อยู่หลังคำกำหนดนาม the นะคะแต่ว่าอยู่หน้า adjective นะคะซึ่งขยายคำนาม student นะคะ ก็สุขสันต์ร่ำรวยไม่เจ็บไข้นะคะ Good luck and good health to be rich. สวัสดีค่ะ Good afternoon.
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊เจ๊